เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉัน Theerarat สำเร็จวานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานคะในขณะนี้เกิดน้ำท่วมหลายจุดด้วยกันนะคะ และจากการที่ประสานงานหลายจุดได้รับการแก้ไขค่ะ มีการตั้งเครื่องสูบน้ำจากทางกรุงเทพมหานคร และอีกหลายจุดค่ะยังมีลักษณะในการท่วมซ้ำซาก ดิฉันขอยกตัวอย่างเช่นในพื้นที่ลาดกระบังนะคะ บริเวณถนนลาดกระบังตัดกับถนนกิ่งแก้ว หน้าตลาดบัญญัติทรัพย์ค่ะ ในบริเวณนั้นมีน้ำท่วมเป็นแอ่งใหญ่นะคะ เดินทางกันด้วยความยากลำบาก และอีกจุดหนึ่งนะคะ ฝั่งตรงข้ามกันค่ะ บริเวณทางเข้าวัดสังฆราชา ซึ่งทั้งสองจุดนี้ค่ะอยู่ในความดูแลของกรมทางหลวง ทางสำนักงานเขตลาดกระบัง และทางสกสุรจิตพงษ์สิงห์วิทยาสกเขตลาดกระบังนะคะ ได้เคยแจ้งกับดิฉันว่าได้รับการแจ้งจากกรมทางหลวงว่าจะมาทำการยกระดับถนนให้สูงกว่าระดับท่อระบายน้ำและระดับน้ำในคลอง แต่จนในขณะนี้ค่ะดิฉันยังไม่เห็นความคืบหน้าของการแก้ไขปัญหา พี่น้องประชาชนร้องเรียนมาเป็นจำนวนมาก ดิฉันจึงขอประสานไปยังกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม ได้โปรดเข้าแก้ไขปัญหาในบริเวณจุดที่ดิฉันได้เรียนให้ทราบแล้วด้วยค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะ เรื่องของไฟฟ้าส่องสว่าง ภายใต้การดูแลของกรมทางหลวง ที่อยู่บริเวณจุดกลับรถใต้สะพาน ใต้ถนนมอเตอร์เวย์ ช่วงใกล้หมู่บ้านพิสาร แล้วก็ทางเข้าวัดอุทัยนะคะ ในบริเวณนี้นะคะเป็นจุดอับมืดด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเข้าไปติดสัญญาณ เอ่อ เรื่องของไฟฟ้าจะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นมีความปลอดภัยมากขึ้น รวมถึงติดตั้งกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ เพื่อลดปัญหาอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ดิฉันขอให้ทางกรมทางหลวงเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ อีกจุดหนึ่งค่ะ ขอประสานการเคหะแห่งชาติได้เข้า กำจัดวัชพืชนะคะ ลอกคลองลำไส้ไก่ค่ะ เพื่อเป็นช่องทางในการระบายน้ำลดปัญหาน้ำท่วมขังให้กับพี่น้องประชาชนในเคหะร่มเกล้าลาดกระบังค่ะ ขอบพระคุณท่านประธานค่ะ